ดูท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันหน่อยนะคะว่าเห็นอย่างไรกับสถานการณ์การเมืองตอนนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตอบคำถามนะคะเช่นเดียวกับทางด้านของพลเอกประวิตรอันนี้ไม่ตอบอะไรกับสื่อมวลชนเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวเจอเจอนะคะทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะตอบคำถามสื่อมวลชนภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ถึงกรณีที่มีคนในพรรครวมไทยสร้างชาติมาหารือหรือว่าขอคำแนะนำอะไรหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ต้องแนะนำอะไรเพราะว่าเขามีอุดมการณ์ของเขาอยู่แล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการเป็นสิทธิ์ของหัวหน้าและสสที่คุยกันอยู่แล้วอย่าเอาเราไปยุ่งตรงนี้ ส่วนมองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอย่างไรพลเอกประยุทธ์ถามกลับว่าไม่ได้ดูใครหรอ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยตอบให้ค่ะบอกว่ามีสองคนนะคะตอนนี้เนี่ยแล้วก็มีชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินด้วยพลเอกประยุทธ์ก็บอกคำเดิมเลยบอกว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้วิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นเพราะผมถือว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของพรรคการเมืองสสต้องคุยกันเอาประเทศให้มันเดินหน้าไปให้ได้แล้วกันนะไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ไม่ต้องแนะนำอะไรหรอกเขามีอุดมการณ์เขาอยู่แล้วนี่ก็ว่าไปตามอุดมการณ์ของเขาก็เป็นสิทธิของหัวหน้าพรรคของกรรมการบริหารพรรคของสสเขาต้องคุยกันอยู่แล้วเนาะอืมก็บอกแล้วไงอย่าเอาเราไปยุ่งตรงนี้ นะ ไม่ได้ดูอะใครเหรอ ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้วิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นเพราะผมถือว่าผมไม่เกี่ยวข้อง ไปเรื่องของพรรคการเมืองสสก็คุยกัน เอาประเทศให้เดินหน้าไปให้ได้แล้วกันนะ ไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรกับใครอยู่แล้วขอบคุณทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
ก็ยังพอจะฟังได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ว่ากันไปในเรื่องของการเมืองให้พรรคการเมืองให้สสเขาดำเนินการกันไปพอมาเจอพลเอกประวิตรตั้งแต่ช่วงเช้าผู้สื่อข่าวพยายามถามตั้งแต่ก่อนเข้าประชุมครม.หลังเข้าประชุมครม.นี่นะคะอย่างภาพที่เห็นเลย เดินนิ่งๆแล้วก็ขึ้นรถกลับไปเลยไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า
ค่ะ
เรื่องของหลังจากนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีการทาบทามพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลแล้วหรือยังหรือว่าจะตอบรับตำแหน่งในครม.ของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
ส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นรถกลับไปเลยค่ะ
อา
ขณะที่ทางด้านของหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะก็ยืนยันนะคะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากพรรคเพื่อไทยหลังจากที่ได้รับเชิญไปพูดคุยหารือกันก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นการพูดคุยกันเท่านั้นซึ่งการที่จะเชิญเข้าร่วมรัฐบาลอันนี้ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติแต่หากมีการติดต่อเข้ามาก็จะมีการพูดคุยกันภายในพรรคยืนยันว่ารวมไทยสร้างชาติจะไม่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ก่อนที่จะมีการพูดคุยตกลงร่วมรัฐบาลกันเพราะพรรคไม่มีระบบนี้โดยทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามมติของพรรคค่ะ ส่วนท่าทีของเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะบอกถึงข่าวที่มีการแบ่งสัดส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าเป็นแค่ข่าวที่ปล่อยออกมาเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติเองเขามีสสเพียงแค่สามสิบหกคนเท่านั้นถ้าในที่สุดพรรคเพื่อไทยเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าไปร่วมรัฐบาลเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเงื่อนไขจะอยู่บนหลักการทั้งหมดไม่มีการเจรจาต่อรองเรื่องตำแหน่งหรือลงรายละเอียดเรื่องของบุคคลอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินหรือนางสาวแพทองธารชินวัตรยังติดใจอะไรหรือไม่คุณเอกนัฏบอกว่าก็ต้องมาคุยกันก่อนมันอยู่ที่พฤติกรรมของคนว่าตกลงแล้วจะยืนยันชัดเจนหรือไม่ว่าจะไม่ผลักดันเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและอาจจะมีเรื่องของภารกิจแรกที่รัฐบาลต้องทำรวมถึงมาตรฐานของรัฐบาลในเรื่องของความโปร่งใสว่าจะเป็นอย่างไรต้องวางกฎกติกาเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะคบกันก็ต้องคุยกันก่อนค่ะ
สำหรับเราเนี่ย ถ้าจะให้เราก็พร้อมให้ได้หมดนะ แล้วก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของกระทรวงเรื่องของอย่างที่ผมบอกหรือรายละเอียดเรื่องของบุคคลแต่มันต้องหลักการมันต้องชัดเจนก่อนต้องคุยกันก่อน แล้วก็ยืนยันในหลักการให้ชัดเจนก่อนนะครับถึงวันนั้นเนี่ย ผมว่าเสียงรวมไทยสร้างชาติไม่ไม่มันมันทั้งยากแล้วก็ง่ายอ่ะ <laughs> สำหรับ บางพรรคเนี่ยกว่าจะตกลงตกผลึกสรุปได้ต้องลงรายละเอียดถึงขั้นว่า กระทรวงไหนเป็นใครของเราไม่มีเรื่องนั้นครับแต่ว่าหลักการสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ
ก็คือถ้าคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งเรายังติดใจเรื่องนั้น
ก็ต้องมาคุยกันครับ ผมว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมของคนนะว่า ตกลงแล้วเนี่ยยังยืนยันชัดเจนไหมว่า จะไม่ผลักดันในเรื่องของม หนึ่งหนึ่งสอง แล้วมันก็อาจจะมีมากกว่านั้นอีกว่าภารกิจแรกที่จะต้องร่วมกันทำนะครับมาตรฐานของ รัฐบาลเนี่ยเช่นเรื่องของความโปร่งใสจะเป็นยังไง เป็นต้นนะฮะ
ส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะบอกว่าพรรคเนี่ยให้สิทธิ์กับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไปถึงคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคในฐานะผู้บริหารสูงสุดไปพูดคุยกันถึงทิศทางการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยซึ่งการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ค่ะดังนั้นระดับผู้บริหารทั้งสองของพรรคเนี่ยก็คงต้องคุยกัน จะต้องคุยกันโดยผู้บริหารจะต้องดูว่ามีแนวทางจะเป็นไปอย่างไรก่อนหน้านี้นะคะที่หัวหน้าพรรคเนี่ยไปพูดคุยถือว่าเป็นหลักการเบื้องต้นส่วนกรณีที่มีข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้ตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีสี่ตำแหน่งคิดว่าเป็นการวิเคราะห์กันของสื่อมากกว่าตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีอะไรทั้งสิ้นต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมาก่อนทุกอย่างจะเดินไปทีละสเต็ปค่ะและสุดท้ายเชื่อว่าทิศทางการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยจะเดินไปด้วยอุดมการณ์เดียวกันคือเพื่อประเทศชาติค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมสสและกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยค่ะโดยนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะคะซึ่งเป็นโฆษกของพรรคก็มาร่วมแถลงนะคะหลังจากการประชุมว่าหัวหน้าพรรคค่ะก็ได้พูดถึงเรื่องการร่วมรัฐบาลก็คือต้องรอทางพรรคเพื่อไทยเชิญมาก่อนนะคะอย่างเป็นทางการแล้วก็เชื่อว่ากระบวนการพูดคุยน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งพรรคก็มีจุดยืนว่าพร้อมที่จะทำงานกับพรรคการเมืองที่ไม่มีพรรคก้าวไกลค่ะซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่พรรคก้าวไกลนะคะก็มีเรื่องนี้ก็จะไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลดังนั้นถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในแนวทางนี้รวมไทยสร้างชาติก็พร้อมที่จะทำงานร่วมและในส่วนของการร่วมรัฐบาลนั้นทางพรรคได้แจ้งให้ทางสสของพรรคเนี่ยเตรียมพร้อมในการที่จะพิจารณาในการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งสสของพรรคก็พร้อมที่จะประชุมและลงมติค่ะ ส่วนในเรื่องของสัดส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะหากมีการหารกันก็เป็นไปตามคณิตศาสตร์ทางการเมืองนะคะที่ว่าสสเก้าคนต่อรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะก็มีสสสามสิบหกคนอ่ะก็ลองหารดูแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันค่ะและสุดท้ายใครจะต้องนั่งตำแหน่งไหนก็เป็นเรื่องที่ทางกรรมการบริหารพรรคจะพิจารณาค่ะ
มาดูพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยนี่เป็นพรรคแรกเลยใช่ไหมในการตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมสสเช่นเดียวกัน คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เดินทางเข้าไปยังที่ทำการของพรรคภูมิใจไทย อารมณ์ดีดีนะคะ เมื่อวานนี้ทักทายสื่อมวลชนด้วยนะมีการหยิบขนมไข่ของสื่อมวลชนน่ะ <laughs> มารับประทานด้วย คือจริงๆอ่ะผู้สื่อข่าวเขาก็ยืนรอที่บริเวณทางเข้าใช่ไหม
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการถือถุงขนมไข่กันอยู่เมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณอนุทินผ่านก็ขอชิมซะหน่อย
อ่า
อ่าพอชิมไปเสร็จปุ๊บผู้สื่อข่าวก็เลยลองแกล้งถามว่า อุ๊ย กินขนมไข่แบบนี้จะไปคุมกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่า
<laughs>
คุณอนุทินบอกอืมไม่อะหรือว่าถ้าติดคอล่ะ
ค่ะ
ถ้าติดคออย่างนั้นต้องเป็นสาธารณสุขไหม
โอ้โหแซวกันไปอีก
คุณอนุทินไม่ได้ตอบบอกว่าไม่อะ วัฒนธรรมเดี๋ยวรำเข้ากระทรวง <laughs> มีท่ารำด้วยนะคะจริงๆอ่าทำท่ารำไปด้วยเพราะผู้สื่อข่าวก็แซวไงเดี๋ยวติดคอนะแบบนี้ถ้าติดคอต้องไปสาธารณสุขเหมือนเดิมหรือเปล่า
เห็นแบบว่ากินขนมไข่แล้วรำไปด้วย แหม ค่ะ เออ
เออไม่คุณอนุทินบอกเดี๋ยวไปวัฒนธรรมแล้วกัน
ค่ะ
รำเข้ากระทรวงจากนั้นนะคะคุณอนุทินเนี่ยได้มีการถามถึงสถานการณ์ทางการเมืองกับสื่อมวลชนด้วยนะสื่อมวลชนก็เลยถามกลับมั่งได้วันนัดพูดคุยกันหรือยังกับพรรคเพื่อไทยในการที่จะจัดสรรแบ่งโควต้ารัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้เก้าอี้กี่เก้าอี้คุณอนุทินตอบแค่ว่า เบื้องต้นก็น่าจะสี่บวกสี่นะ
อืม
สี่บวกสี่คืออะไรก็คือสี่ว่าการ
ค่ะ
สี่ช่วยอ่าแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ได้พูดชัดๆพูดแค่สี่บวกสี่แล้วก็ถามย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยอยากได้กระทรวงใด
อืม
คุณอนุทินปฏิเสธที่จะตอบคำถามอ่ะไปดูช่วงกินขนมกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
กินแล้วจะได้กี่ตำแหน่ง
กินแล้วจะถูกเจาะไข่ ผมไม่กินสิบปีแล้ว
จริงเหรอหรือว่าจะอยู่กระทรวงพาณิชย์หรือยังไง ติดคอติดคอก็ต้องไปกระทรวงสาธารณสุข
อยู่วัฒนธรรมเนี่ย
อ๋อ ซอฟต์พาวเวอร์
ได้ลำเข้าไป
อ่าพาดหัวจริงนะ
มีอะไรบ้างมีข่าวอะไรบ้าง
ก็รอหัวหน้าไปคุยกับเพื่อไทยว่าจะตกลงเรื่องนั่นยังไงฮะวันไหนฮะแล้วก็นัดมายังไงจะได้ไปดักกันถูก
ยังไม่นะ
แล้วแล้วตอนนี้อยากอยากจะสารงานเรื่องอะไรครับ สารงานเห็นบอกโควต้าได้ได้สี่ จะช่วยสี่
อืมก็เบื้องต้นน่าได้สี่บวกสี่
แล้วจะส่งใครลงประธานสภา
คุณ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 
อืม คุณหมอยังไม่ออกเลย มันต้องดูก่อนใช่ไหม มีเขียนอยู่ใน ในข้อบังคับ
คิดคิดว่าถ้าคุยกับภูมิคุยกับเพื่อไทยแล้วเราจะมีเสนอกระทรวงบ้างไหมอ่า
นี่มีใครล้างขี้แมวเองเนี่ย